ค่ะพี่น้องคะล่าสุดนะคะ มื้อวานนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคค่ะเพิ่นก็ออนทัวร์นะคะ ลงไปทางกรุงเทพนะคะ วันที่ 20 ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นก็ได้ไปแสดงอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วล่าสุดค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทำการแสดงแล้วนะคะ พ่อจ๋าเพิ่นได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวของพ่อนกพงศกรเองนะคะ บอกว่าเมื่อคืนหนูอาอายปวดหัวมาก พ่อจ๋าถามว่าหนูไหวไหม ไม่ไหวหนูพักผ่อนได้นะลูก คำแรกเลยที่เขาพูดไหวค่ะ แล้วชูสองนิ้วนะคะ แล้ววันนี้มีไข้ขึ้นสูงพาไปโรงพยาบาล กลับมาพ่อบอกให้นอนพัก เขาบอกว่าแฟนๆ มารอหนูเยอะ หนูขึ้นได้ พร้อมพูดคำว่า ลูกพ่อเก่งไหมคะ โอ้ย อีพ่อ โอ้ย อีหล่า น้ำตาพ่อจ๋าสิไหล เลือดนักสู้คือพ่อมันคัก กำลังใจให้ลูกจ๋าครับ นะคะ นี่คือบอสนกพงศกร เพิ่นได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วมาบอกเว้าถึงลูกสาวค่ะ ค่ะ หลังจากอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้ค่ะ น้องอาอายของเฮาก็มีอาการไข้ขึ้นสูง แล้วก็ปวดหัวนะคะ ค่ะ แล้วพ่อเพิ่นบอกว่า อีหล่าไหวบ่ คันบ่ไหว อีหล่าพักผ่อนก่อนก็ได้เด้อ แต่คำแรกที่ลูกสาวเว้าออกมา บอกว่ามีพี่น้องพ่อแม่มารออีหล่าตั้งหลาย มารอเบิ่งอีหล่าตั้งหลาย อีหล่าสู้ไหวค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ผู้เว้าถึงศิลปินโตน้อยอายุแค่ 11 ปีค่ะ มีความรับผิดชอบในหน้าที่เจ้าของ ยังส่ำนี้ก็มีความรับผิดชอบแล้วนะแหมค่ะพี่น้อง ค่ะ ยังมีความคิดว่าพ่อแม่พี่น้อง FC มารอน่ะ มาถ่าเบิ่งน่ะค่ะ คือมารออีหนูน่ะค่ะ หนูต้องสู้ หนูต้องไหว อีหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีหยังที่น่าภูมิใจ เป็นตาให้พ่อนกเพิ่นภูมิใจในตัวลูกสาวเพิ่นอยู่เด้ค่ะ ค่ะ บ่ผิดหวังอีหลีสำหรับน้องอาอาย สกุณาพรนะคะ เรียกได้ว่าน้องสมกับความฝันที่น้องฝันไว้ว่าอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นศิลปิน อยากมีชื่อเสียงนะคะ พอโอกาสมาถึงนะคะ น้องอาอายเพิ่นก็บ่ได้ทิ้งโอกาสนั้นนะคะ สู้ สู้จนว่าเจ้าของไข้ก็ยังบ่หยุดนะคะพี่น้อง ค่ะ เป็นอีหยังที่แบบเกินคิดเกินคาดอีหลีเด้ค่ะ สำหรับเด็กน้อยบางคนก็จะงอแงเด้เนาะค่ะ อายุส่ำนี้นะคะ ไข้ขึ้นแน่ เจ็บคอแน่ ค่ะ เห็นมื้อหนึ่งพ่อเพิ่นพาไปออกรายการนะคะ เพิ่นให้โชว์เพลงนะ ก็ร้องไปท่อนหนึ่งค่ะ เสียงแหบ ก็สิมีอาการแต่มื้อพุ้นล่ะค่ะ ตั้งแต่ไปตบมันบันเทิงตั้งแต่พุ้นล่ะค่ะ เพราะว่าน้องก็มีอาการเสียงแหบค่ะ เห็นโชว์เพลงเคิ่งเพลงนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ แต่ก็ยังบ่หยุดบ่หย่อนค่ะ ก็ยัง มีความรับผิดชอบในอาชีพในหน้าที่เจ้าของนะคะ ค่ะ ถือได้ว่าเด็กน้อยผู้นี้ค่ะ เป็นคนที่ควรจับตามอง แล้วก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ต้องเป็นศิลปินเบอร์หนึ่ง เบอร์ท็อปๆ ของเมืองไทย ยายสิทธิ์ว่าคิดว่าจับตามองเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ว่าศิลปินตัวน้อยน้องอาอาย สกุณาพรนี่ค่ะ รอติดตามอีกบ่เกินปี 2 ปีค่ะ ตอนนี้ 11 12 13 13 14 ปีนี่ค่ะ ก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ความคิดความอ่านก็สิเป๊ะขึ้นกว่านี้ ก็สิมีความคิดความอ่านกว่านี้ อันนี้แค่ 10 กว่าปีก็ยังมีความคิดแล้วแหมค่ะ สมแล้วค่ะ กับเกิดมาเป็นลูกนักสู้ เกิดมาเป็นลูกนักสู้ของพ่อนกพงศกร เพราะว่าเบิ่งจากพ่อเพิ่นเนี่ยค่ะ พ่อนกพงศกรไม่สบายก็ยังสู้คือกันค่ะ พูดถึงแล้วก็คือกันอีหลีเด้อค่ะ พ่อกับลูกนี่ค่ะ คู่สร้างคู่บุญสร้างบุญสมร่วมกันมาอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพ่อนกพงศกรแล้วก็น้องอาอาย สกุณาพรนะคะ ช่วงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลแถวระยอง ปลวกแดง แถวโค้งคาวาซากิอยู่แถวปลวกแดงน่ะ ที่มื้อคืนที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ผู้ใดได้ไปเบิ่งแน่ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ สมซาสมลือบ่สำหรับเสียงวิหคฤดูกาลนี้นะคะ ปีนี้ค่ะ ถือว่าพร้อมมากๆ ระบบไฟสีแสงนะคะ บ่ว่าสิเป็นศิลปิน น้องดลธนาดล น้องแพรวธิดานะคะ น้องอาอาย สกุณาพรนะคะ บอสนุนะคะ บอสนกค่ะ ศิลปินของเสียงวิหคทุกท่านค่ะ เป็นมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ ถือว่าเป็นเลือดนักสู้จริงๆ ล้มลุกคลุกคลานมา บ่ว่าแต่ท่อใดท่อใดแล้ววันเถาะค่ะ สำหรับเสียงวิหคนี่ ถ้าผู้ใดได้คลุกคลีหรือว่าได้สัมผัสได้ติดตามค่ะ เสียงวิหคมาค่ะ สิฮู้เลยค่ะว่าเสียงวิหค หมอลำเสียงวิหคนี่ สู้มาก เลือดนักสู้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เห็นตอนที่เพิ่นบ่คันปีที่แล้วนะคะ ไปปลายฤดูกาล ก่อนจะปิดฤดูกาลนะ เสียงวิหคนี่ โอ้ กระแสดราม่ามากมายก่ายกองเหลือเกินค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ สู้เอาจนผ่านอุปสรรคมากมายหลายอย่างค่ะ สำหรับบอสนุ บอสนกนะคะ ค่ะ จับมือกันเหนียวแน่นค่ะ ลงทุนค่ะ ปีนี้นะคะ ลงทุนเกือบ 20 ล้าน เพื่อสิมาต่อยอดนะคะ พี่น้องคะ อยากให้ล้มลุกคลุกคลานมาสู้ค่ะ ค่ะ มื้อหนึ่งเห็นเพิ่นเว้าหยอกกันอยู่ค่ะ ว่านาแม่ใหญ่หอยน่ะอยู่ ธ.ก.ส. เบิดแล้ว แล้วก็นายายหยังล่ะค่ะ แม่ของบอสนุนะคะ จำชื่อบ่ได้นะคะ เพิ่นเว้าหยอกกันก็หมายถึงว่าเพิ่นทุ่มทุนอีหลี แล้วก็สู้อีหลีแหมค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สู้เพื่อที่สิให้พ่อแม่พี่น้องคนที่ฮัก คนที่แพง คนที่ให้กำลังใจบอสนุบอสนกค่ะ ค่ะ FC คอมเมนต์นี่ค่ะ สู้ๆ นะคะ จั่งซั้นจั่งซี้ มากมายก่ายกองค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ถือได้ว่าศิลปินในสังกัดของเสียงวิหคค่ะ ใจเต็มร้อยทุกทุกคนเลยค่ะ จั่งน้องแพรวธิดานี่ก็บ่วายคือกันเด้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ล้มลุกคลุกคลานมาคือกันค่ะ ถือได้ว่าแพรวธิดานะคะ สำหรับฤดูกาลนี้ ฤดูกาลปีที่ 4 นี่ค่ะ เอิ้นว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ก็ว่าได้ เป็นนางเอกเต็มโตค่ะ ปีนี้ เป็นนางเอกของเสียงวิหคเต็มโต เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ น้องแพรวธิดาเพิ่นก็ไปปลายฤดูกาลนะคะ ที่เพิ่นเข้ามานะคะ ค่ะ นี่ปีนี้ค่ะ เริ่มต้นเป็นนางเอก 100% ค่ะพี่น้อง แล้วก็น้องดนธนาดล แล้วก็น้องอ๊ะอายศักดาพรอีกนะคะ ค่ะ ถือได้ว่าครบพร้อมแฮงสำหรับเสียงวิหคค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ผู้ใดรออยากเบิ่งอยากชม อยากไปหาน้องอ๊ะอาย ไปได้นำคิวงานต่างๆ ที่เพิ่นได้บุ๊กงานไว้นะคะ ซึ่งเมื่อวานยายก็อ่านไปแล้วล่ะค่ะ บอกไปแล้วค่ะ ว่าคิวงานช่วงนี้ก็ออนทัวร์อยู่แถวกรุงเทพฯ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แถวระยอง พัทยา งานวันที่ คันบ่ได้ขึ้นสคริปต์ยายก็จำบ่ได้ดอกค่ะ ขออภัยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีงานพัทยาบ่ น่าจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อแลงนี่แหละค่ะ นะคะ ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับผู้ใดชื่นชอบนะคะ หมอลำเสียงวิหค อยากไปให้กำลังใจบอสนก บอสนุ อยากไปให้กำลังใจน้องแพรวธิดา น้องอ๊ะอายก็ค่ะ เชิญพ่อแม่พี่น้องคนที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ไปแวะไปหานะคะ ไปติดตาม ไปเบิ่งให้เห็นกับหูกับตาเบิ่งกันนะคะ เสียงวิหค สมสาสมลืออีหลีบ่ สมเพิ่นว่าเป็นม้ามืดอีหลีบ่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นายสิทธิ์ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ